ทั้งกลุ่มอ่ะให้ตอบสองรอบวัดดวงเลย เกือบละ <coughs> ดูดีๆก่อนดูดีๆก่อน ก็อยู่ที่จุฬาลงกรณ์นะครับ ก็มีกระเป๋ามาให้น้องๆทายราคานะครับ ถ้าทายถูกรับไปเลย 1,000 บาทครับผม
50,000
65,000ครับ
32,000ครับ 79,000ครับ
ผิดครับ ใบ้ให้ว่าอันเนี้ยเป็นของผิดลิขสิทธิ์ที่ทางทีมงานเราไปซื้อมา
อ่ะ มาอีกสักรอบแล้วกัน
20,000
2,000ครับ
<coughs> ดูดีๆก่อน ดูดีๆก่อน วัดดวงเลย
2,000ครับ
ผิดครับ
750ครับ 900ครับ
เกือบละประชุมกันก่อนอะทั้งกลุ่มอะให้ตอบสองรอบ ใครก็ได้เป็นตัวแทน
800ครับ
ผิดครับ
1,200ไหม
1,200
อืมได้
เท่าไหร่
1,200 บาทถ้วน
เสียเงินครับ
อุ้ย ดูออกยากมากเลยเนี่ย
1,200เป๊ะๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อุ้ย
เฮ้ย
ถ้าเป็นของจริงอ่ะมัน120,000 130,000 ประมาณนี้เนาะ
นี้เหรอ
ราคามันกำลังขึ้นอะน้องๆจุฬานะครับ ทายถูกนะครับ เก่งมากครับผม